สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Book for Life คลิปนี้ผมแปลมาจากช่อง Link Me Life สำหรับชื่อคลิปต้นฉบับก็คือ How to Speak with the Universe and Attract What You Want สำหรับชื่อคลิปถ้าแปลเป็นภาษาไทยก็คือ วิธีคุยกับจักรวาลและดึงดูดสิ่งที่คุณต้องการ เอาละครับ เรามาฟังเนื้อหากันดีกว่า คุณรู้ไหมว่าคุณสามารถพูดคุยกับจักรวาลได้ เหมือนกำลังมีบทสนทนากันจริงๆ ไม่ใช่ทำได้แค่ขอพรจากดวงดาว กลายเป็นว่ามันไม่เกี่ยวกับการตะโกนออกคำสั่ง แต่เกี่ยวกับการทำความเข้าใจ และปรับให้เข้ากับวิธีการทำงานของจักรวาลมากกว่า ฟังดูแปลกๆใช่ไหม เอาล่ะ ตอนนี้ใจเย็นๆและฟังต่อไปก่อน เพราะว่าเรากำลังจะทำการสำรวจจักรวาลที่เหมือนกับกระจกบานใหญ่ สะท้อนถึงจิตสำนึกของคุณ ลองจินตนาการว่าทุกสิ่งในชีวิตของคุณ ตั้งแต่ลาเต้ในตอนเช้า ไปจนถึงการต้องเจอรถติดที่น่าประหลาดใจ มันกำลังแย่งชิงความสนใจของคุณ เช่นเดียวกับดาวเคราะห์ที่โคจรรอบดวงอาทิตย์ ความคิด ความรู้สึก และแม้กระทั่งวิธีการผูกเชือกรองเท้าของคุณ ทั้งหมดขึ้นอยู่กับว่าคุณจดจ่อพลังงานของคุณไปที่ใด การเพิกเฉยบางสิ่งบางอย่างได้นานพอ แล้วมันก็จะจางหายไปจากโลกของคุณ เหมือนกับการเต้นรำสมัยมัธยมที่น่าอับอาย ที่ตอนนี้ไม่มีใครสนใจที่จะจดจำอีกต่อไป แต่นี่คือความเจ๋งของเรื่องนี้ นั่นก็คือ คุณคือดีเจในงานเต้นรำนี้ คุณกำลังเลือกเพลงที่คุณจะเล่นได้ และในกรณีนี้มันคือความคิดและประสบการณ์ที่กำลังยึดครองเวทีที่อยู่ตรงกลาง คุณเคยรู้สึกว่าตัวเองติดแงกอยู่ในวงจรลบๆเหล่านี้บ้างไหม นั่นคือดีเจในคลื่นวิทยุที่ไร้ซึ่งสติสัมปชัญญะ ที่เอาแต่เล่นเพลงเศร้าแบบเดิมๆซ้ำไปซ้ำมา แต่รู้อะไรไหม คุณสามารถกดปุ่มหยุดชั่วคราว จากนั้นก็เปลี่ยนคลื่นไปได้เลย เรื่องนี้ไม่ได้เกี่ยวกับการไม่สนใจทุกลูกระนาดชะลอความเร็วบนท้องถนน แต่มันเกี่ยวกับการที่คุณมีสติ โดยรู้ตัวว่า คุณกำลังลงทุนพลังงานของคุณไปที่ตรงไหน คิดเล่นๆว่ามันก็เป็นเหมือนสกุลเงินทางอารมณ์ หากคุณนำมันไปลงกับความโกรธหรือความคับข้องใจ นั่นย่อมไม่ใช่การลงทุนที่ดีเลยใช่ไหม ฉันรู้ว่าคุณคงไม่อยากทำแบบนั้น แต่การจดจ่อไปที่การสำนึกรู้คุณและความสุข ตอนนี้ล่ะ คุณจะได้รับผลตอบแทนที่เป็นผลบวกในอัตราสูง แม้แต่กฎแรงดึงดูดก็บอกว่า ความคิดคือสิ่งที่กำหนดความเป็นจริงของเรา แต่ความคิดเพียงอย่างเดียวก็เหมือนกับรถเข็นช้อปปิ้งที่ว่างเปล่า พวกมันต้องการพลังงานของคุณเพื่อการขับเคลื่อนไปข้างหน้า ดังนั้นเมื่อมีความคิดเชิงลบพยายามที่จะติดรถไปกับคุณด้วย คุณมีอำนาจที่จะพูดว่าไม่ละขอบคุณนะจักรวาลวันนี้ฉันจะเลือกความสดใสของแสงอาทิตย์ จำไว้ว่าจักรวาลพูดภาษาพลังงานไม่ใช่ภาษาพูดดังนั้นกุญแจสำคัญในการสนทนากับจักรวาลไม่ใช่ตะโกนความปรารถนาของคุณไปสู่ความว่างเปล่าแต่มันเกี่ยวกับการสั่นสะเทือนความถี่ที่ตรงกับเจตนาของคุณ คิดความคิดในแง่บวกรู้สึกถึงกระแสพลังที่ดีนั่นแหละคุณกำลังส่งข้อความที่ชัดเจนไปสู่จักรวาลแต่คุณจะเริ่มต้นที่ตรงไหน ขั้นแรกก็คือการมีสติ จงให้ความใส่ใจว่าความสนใจของคุณมุ่งไปที่ตรงไหนมันเหมือนกับการดูความคิดของคุณที่โลดแล่นอยู่บนฟลอร์เต้นรำ ให้สังเกตความรู้สึกที่คุณรู้สึกถึงพลังที่เต็มเปี่ยมและเป็นไปในแบบเสริมพลังจากนั้นให้คุณฉายแสงสปอตไลท์ไปที่ความคิดนั้นทำให้มันโดดเด่นขึ้นมา และสำหรับแวมไพร์พลังงานที่พยายามจะดึงคุณให้ลงต่ำโปรดเชิญพวกเขาออกจากฟลอร์เต้นรำอย่างสุภาพและแทนที่ด้วยเพลงบางเพลงที่ทำให้รู้สึกดีขึ้น จำไว้ว่านี่ไม่ใช่การแสดงเพียงแค่ครั้งเดียว การพูดคุยกับจักรวาลคือการสนทนาอย่างต่อเนื่องเป็นการให้และรับของจักรวาลดังนั้นจงฝึกฝนต่อไปปรับจูนต่อไปและเหนือสิ่งอื่นใดขอให้คุณสนุก จักรวาลกำลังรอเพื่อฟังจังหวะอันเป็นเอกลักษณ์ตามแบบเฉพาะของคุณและใครจะรู้บางทีคุณอาจสร้างแรงบันดาลใจให้เกิดท่าเต้นท่ามกลางหมู่ดาวระหว่างทางได้อีกด้วย จักรวาลนั้นมีหูฟังขนาดยักษ์ที่คอยติดตามความคิดและความรู้สึกของคุณอยู่เสมอ ดังนั้นตั้งแต่ลมหายใจแรกของคุณมันถามว่าอะไรที่เป็นสิ่งจุดประกายชีวิตของคุณ ลืมเรื่องภาษาไปได้เลยจักรวาลพูดด้วยกระแสของความรู้สึกไม่ใช่คำศัพท์ในพจนานุกรม ทุกปฏิกิริยาที่เกิดขึ้นทุกความรู้สึกที่คุณมีก็เหมือนกับการยกนิ้วโป้งขึ้นหรือการคว่ำนิ้วโป้งลงส่วนความคิดก็เป็นเหมือนกับการตั้งค่าเครื่องปรับอากาศในชีวิตของคุณเมื่อคุณยึดติดกับสิ่งที่คุณไม่ชอบคุณกำลังเร่งไอร้อนซึ่งเป็นพลังในด้านลบแต่ด้วยความตั้งใจจดจ่อไปยังสิ่งที่คุณต้องการเท่ากับคุณได้เปลี่ยนมันให้กลายเป็นอากาศที่เย็นสบายแห่งความสุขและความเป็นไปได้ทั้งหมดมันเกี่ยวกับการเลือกอย่างชาญฉลาดว่าคุณต้องการขยายอะไร ลองนึกถึงวาทยากรที่กำกับวงออเคสตราที่คุณเห็นจากในหนัง จำไว้ว่าเราทุกคนมีพลังนั้นอยู่ในตัวเองด้วยการจดจ่อความสนใจในความปรารถนาที่จำเพาะเจาะจงตัวของเราจะกลายเป็นวาทยากรที่กำกับกระแสพลังงานในชีวิตของตัวเอง รวมทั้งเพิกเฉยสิ่งต่างๆในแง่ลบและทำให้มันเคลื่อนตัวไปอยู่ที่พื้นหลังง่ายๆแค่นั้นเอง จักรวาลคือสิ่งที่ยึดถือเวลาในปัจจุบันขณะ ส่วนความเสียใจในอดีตและความกังวลในอนาคต ก็เป็นเหมือนเสียงกระซิบในสายลม แต่ปัจจุบันคือจุดที่มันอยู่ ลองจินตนาการว่าจักรวาลเป็นสิ่งมีชีวิตขนาดยักษ์ที่จดจ่ออยู่แต่ในปัจจุบัน มันจะตั้งใจฟังในกระแสพลังงานในปัจจุบันของคุณอยู่เสมอ ส่วนที่น่าสนุกก็คือ จักรวาลไม่เข้าใจคำว่า ฉันจะหรือฉันต้องการ แต่มันกลับได้ยินเป็นคำว่ายังไม่ต้อง แทนที่จะเป็นแบบนั้น ให้คุณลองรู้สึกเหมือนคุณมีสิ่งที่ปรารถนาเรียบร้อยแล้ว คิดซะว่าความเป็นจริงก็เหมือนร้านบุฟเฟ่ขนาดใหญ่ ทุกๆสิ่งเท่าที่คุณอยากกินมีอยู่ในร้านนั้นทั้งหมด ดังนั้นจงไปหยิบจานมา จากนั้นก็โกยของดีๆทั้งหมดนั่น และลิ้มรสความรู้สึกของการมีทุกสิ่งในแบบนั้น จักรวาลจะหยิบเอาความรู้สึกในการมีความสุขของคุณ แล้วเริ่มต้นปรุงวิธีการต่างๆเพื่อมาจับคู่ให้ตรงกับสิ่งเหล่านั้น สิ่งสำคัญคือการรู้สึกถึงการประสบความสำเร็จ ความรัก การเติมเต็ม อะไรก็ตามที่คุณปรารถนา จำไว้ว่าทุกความเป็นไปได้นั้นมีอยู่จริง และด้วยความรู้สึกถึงความสุขที่มีอยู่ในตอนนี้ คุณกำลังปรับจูนความถี่ภายใน เพื่อดึงดูดความเป็นไปได้เหล่านั้น มันไม่ใช่แค่เรื่องการพูดว่าคุณต้องการสิ่งนั้น แต่มันคือการใส่ความรู้สึกเหมือนมันเป็นของคุณอยู่เรียบร้อยแล้วลงไปด้วย ขั้นต่อไปในการเรียนรู้ที่จะคุยกับจักรวาลก็คือ การขยายจิตสำนึกของคุณ เป็นเสมือนการยกระดับตัวตน เป็นการรับทักษะใหม่ๆ และความรู้ใหม่ๆ ในการสำรวจความซับซ้อนให้เป็นไปอย่างง่ายดาย ให้คิดถึงเมื่อครั้งที่คุณพยายามเล่นโป๊กเกอร์กับผู้เล่นระดับมือโปร ในฐานะผู้เล่นใหม่ คุณยังไม่รู้สิ่งต่างๆที่ละเอียดอ่อน และกลยุทธ์ที่ซ่อนอยู่มากมาย จึงเป็นสิ่งที่ง่ายมากที่คุณจะถูกหลอกและถูกเอาชนะได้ง่ายๆ ใช่ไหมล่ะ ตอนนี้คุณเข้าใจแล้ว สิ่งที่มันเหมือนกันนี้ก็เกิดขึ้นในตอนที่คุณไม่ได้ตระหนักถึงมิติต่างๆ ที่ซ่อนอยู่ของจักรวาล อาทิ การเชื่อมต่อที่ละเอียดอ่อน ชีวิตก็เหมือนนักเบสบอลที่ขว้างลูกโค้งมาให้คุณอย่างไม่คาดคิด แต่ด้วยการขยายจิตสำนึกของคุณ คุณเริ่มสังเกตกฎที่ไม่ได้ถูกพูดถึง อาทิ การเชื่อมต่อที่ละเอียดอ่อน รูปแบบต่างๆที่ซ่อนอยู่ และเข็มทิศภายในตัวของคุณเอง ด้วยการยกระดับเกี่ยวข้องกับการแผ่ขยายขอบเขตการรับรู้ของคุณ ในประเด็นสำคัญดังต่อไปนี้ ข้อที่หนึ่ง ตัวคุณ ตัวคุณนั้นเป็นมากกว่าแค่ร่างกาย มันสำรวจความคิด อารมณ์ ความเชื่อ ว่าพวกมันมากำหนดรูปแบบความเป็นจริงของคุณได้อย่างไร ต่อมาให้คุณใส่ใจในสัญชาตญาณ ลางสังหรณ์และความฝันที่เกิดขึ้นซ้ำๆของคุณ สิ่งเหล่านี้มักจะเป็นการกระซิบจากตัวตนที่ลึกกว่าของคุณ ข้อที่สอง จิตใจของคุณ ตระหนักถึงรูปแบบความคิด สิ่งที่คุณติดอยู่ในความคิดเชิงลบ หรือความสงสัยในตัวเองหรือไม่ จงท้าทายความเชื่อที่จำกัด และปลูกฝังความคิดเชิงบวก จำไว้ว่าความคิดของคุณเป็นสิ่งที่ทรงพลังอย่างมาก จงเลือกที่จะคิดอย่างชาญฉลาด ข้อสาม โลกรอบตัวคุณ ไปให้ไกลกว่าแค่สิ่งที่ผิวเผิน ให้คุณมีความอยากรู้อยากเห็นเกี่ยวกับวัฒนธรรม มุมมอง และการค้นพบทางวิทยาศาสตร์ที่แตกต่างกันไป เชื่อมต่อกับธรรมชาติ สังเกตการร่ายรำอันซับซ้อนของมัน และรู้สึกถึงสถานที่ของคุณภายในนั้นด้วย ด้วยการขยายการรับรู้ของคุณในพื้นที่เหล่านี้ คุณไม่ได้ทำเพียงแค่การรวบรวมข้อมูล แต่คุณกำลังได้รับพลังพิเศษ คุณจะเกิดการปรับจูนเข้ากับโอกาสต่างๆได้มากยิ่งขึ้น ตัดสินใจได้ดีขึ้น และหลีกเลี่ยงการจู่โจมอย่างไม่ทันตั้งตัว จากสิ่งที่มาเซอร์ไพรส์ในชีวิตของคุณ คุณเปลี่ยนจากผู้สังเกตการณ์ที่อยู่นิ่งเฉย กลายเป็นผู้เล่นที่กระตือรือร้น ที่สามารถส่งอิทธิพลต่อความเป็นจริงของตัวเอง ด้วยความตั้งใจและการตระหนักรู้ การขยายสติสัมปชัญญะของคุณไม่ได้เกี่ยวกับการทำให้คุณกลายเป็นกูรูผู้วิเศษ แต่มันเกี่ยวกับการเป็นเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดของตัวคุณเอง มันเกี่ยวกับการเปิดรับ ความอยากรู้อยากเห็น การสำรวจโลกด้วยดวงตาที่เปิดกว้าง และตระหนักว่าคุณมีพลังเพื่อกำหนดชะตาชีวิตของคุณเอง ต่อไปคือการปล่อยให้จักรวาลนำทาง รู้ไหม ข้อเสนอของจักรวาลเป็นสิ่งที่ง่ายมาก มันง่ายต่อการทำความเข้าใจ แต่ปัญหาเล็กๆก็คือ มันถ่ายทอดออกมาในความรู้สึก ไม่ใช่คำพูด แล้วคุณจะปรับจูนไปให้ถูกสถานีได้อย่างไร สิ่งที่อยากจะบอกก็คือ จงหลีกเลี่ยงการคิดมากเกินไป และการมีอัตตาที่คอยมาคิดวิเคราะห์ทุกๆความคิด มันเป็นนักวิพากษ์วิจารณ์ที่อยู่ภายในตัวคุณ ส่วนภูมิปัญญาที่แท้จริงนั้น อยู่ที่สัญชาตญาณ ลางสังหรณ์ และเสียงกระซิบจากจิตวิญญาณของคุณ ระบบนำทางนี้พูดเป็นภาษาที่ลึกยิ่งกว่าคำพูดมาก มันเป็นภาษาของความรู้สึกที่สั่นพ้อง คุณอาจลองคิดถึงความรู้สึกปั่นป่วนภายในท้อง เวลาที่มีคนมาเสนอโอกาสที่น่าสงสัยให้แก่คุณ ในขณะเดียวกัน หากคุณเกิดความรู้สึกอบอุ่น เบ่งบานภายในที่เกิดขึ้นมาเอง แบบไม่มีที่มาที่ไป นั่นก็คือระบบนำทางของคุณที่กำลังทำงานอยู่ มันไม่สนใจเกี่ยวกับตรรกะหรือสิ่งที่ควรทำ แต่มันสั่นตามจังหวะที่สอดคล้องกับตัวตนที่แท้จริงของคุณ ตอนนี้ก็เป็นอัตตาที่ชอบจะพูดสอดแทรกเข้ามาเป็นความคิดเห็นของมันเอง มันมักปลอมตัวมาด้วยความรู้สึกดีๆเป็นเสียงกระซิบเกี่ยวกับความพึงพอใจแบบทันทีทันใดหรือความสุขแบบรวดเร็วหรือหนทางที่สอดคล้องกับความปรารถนาของตัวมันเองมากกว่าจุดประสงค์ที่แท้จริงของคุณ แต่นี่คือสิ่งที่สำคัญ อัตตาที่เป็นตัวขับเคลื่อนความรู้สึกดีมันจะต่างออกไปมันมักจะเกิดขึ้นเพียงชั่วครู่จากนั้นก็จะเต็มไปด้วยความวิตกกังวลหรือทิ้งคุณให้เกิดความรู้สึกว่างเปล่าในภายหลัง การสั่นพ้องที่แท้จริงในทางกลับกันมันคือความรู้สึกเหมือนการได้กลับบ้าน มันเป็นความรู้สึกสงบอย่างลึกซึ้งสอดคล้องกับคุณค่าและนำรอยยิ้มมาสู่จิตวิญญาณไม่ใช่แค่เพียงใบหน้าของคุณเปรียบเทียบได้กับมันเหมือนกับการได้สอดขาเข้าไปในกางเกงยีนที่สมบูรณ์แบบมันจะไหลลื่นเข้ารูปกับร่างกายคุณได้อย่างลงตัวและง่ายดาย แล้วคุณจะเข้าถึงภูมิปัญญาภายในนี้ได้อย่างไรเริ่มต้นด้วยการให้ความใส่ใจ ให้สังเกตว่าอะไรเป็นสิ่งที่ทำให้หัวใจของคุณรู้สึกชื่นบานราวกับกำลังร้องเพลงอะไรเป็นสิ่งที่จุดประกายความหลงไหลของคุณสิ่งใดก็ได้ที่มาเติมเต็มด้วยคำเรียบง่ายของคำว่าใช่อย่างไม่มีความสั่นคลอนใดๆมันอาจเป็นอะไรก็ได้อย่างการใช้เวลาอยู่กับธรรมชาติแสวงหางานอดิเรกที่สร้างสรรค์การเชื่อมต่อกับคนที่คุณรัก จงติดตามเศษร่องรอยแห่งความสุขเหล่านั้นเป็นช่วงเวลาแห่งการสั่นพ้องอันล้ำลึกอย่าติดอยู่กับการคิดวิเคราะห์ที่มากจนเกินไป เชื่อมั่นว่าเข็มทิศภายในของคุณนั้นรู้ทางที่มันจะไปแม้ว่าเส้นทางในตอนนี้จะดูไม่ชัดเจนเลยก็ตาม ยิ่งคุณฝึกฝนการฟังความรู้สึกภายในของคุณมากเท่าไหร่สัญญาณก็จะยิ่งดังและชัดเจนมากขึ้นเท่านั้น มันคือการเดินทางไม่ใช่จุดหมายปลายทาง แม้จะมีช่วงเวลาแห่งความสงสัยเป็นเวลาที่อัตตาได้ส่งเสียงกรีดร้องออกมาที่ดังกว่าสัญชาตญาณของคุณแต่ด้วยการฝึกฝนคุณจะได้เรียนรู้ที่จะมองเห็นทิศเหนือที่แท้จริงของจิตวิญญาณเป็นเสียงกระซิบแห่งจักรวาลที่นำคุณไปสู่ชีวิตที่ไม่เพียงจะรู้สึกดีเท่านั้นแต่มันเป็นเนื้อแท้ของคุณอย่างแท้จริง มีเคล็ดลับสั้นๆสำหรับคุณให้คุณเขียนบันทึกการสำนึกรู้คุณเป็นการจดบันทึกช่วงเวลาของความสุขและการสั่นพ้องที่จะช่วยคุณจดจำได้อย่างง่ายดายยิ่งขึ้นทั้งยังช่วยเสริมความแข็งแกร่งของการเชื่อมต่อกับภูมิปัญญาภายในของคุณอีกด้วย เรามาดูขั้นตอนต่อไปกันดีกว่านั่นคือพลังแห่งการทำซ้ำ คุณรู้จักเวลาที่คุณพยายามพูดคุยกับเพื่อนคนหนึ่งแต่เขาก็เอาแต่เล่นโทรศัพท์ของตัวเองอยู่ตลอดเวลาความสนใจของเพื่อนที่มีต่อคุณบินหายวับไปราวกับผีเสื้อ จักรวาลเองก็เป็นแบบนั้น เวลาที่ได้รับความคิดที่ฟุ้งซ่านของเรา เมื่อพวกเขาซูมเข้ามา ก็ไม่อาจเข้าใจสิ่งที่เราต้องการได้อย่างแท้จริง แต่เรายังมีอาวุธลับเพื่อให้คุณนำไปใช้งานได้ สิ่งนั้นก็คือพลังแห่งการทำซ้ำ ให้คิดเหมือนว่านี่เป็นการส่งข้อความที่เป็นมิตรต่อจักรวาล มันชัดเจน สม่ำเสมอ และยากที่จะเพิกเฉย แต่ก่อนที่เราจะไปเจาะลึกเรื่องเทคนิคการส่งข้อความ เราลองมาดูการสะท้อนอันน่าหลงไหลไปสู่จักรวาลกันดีกว่า สิ่งนั้นก็คือจิตใต้สำนึกของคุณ จิตใต้สำนึกไม่เหมือนจิตสำนึกที่ช่างพูดชอบฝันกลางวันของคุณ จิตใต้สำนึกก็เหมือนตู้เก็บเอกสาร มันเก็บสะสมทุกอย่างเอาไว้ ตั้งแต่ความทรงจำในวัยเด็ก ไปจนถึงรายการซื้อของเข้าบ้านเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว และรู้อะไรไหม มันไม่ตัดสินไม่ว่าสิ่งนั้นจะเป็นประสบการณ์จริง หรือเป็นความฝันที่เสมือนจริง จิตใต้สำนึกยอมรับและดูดซับทุกอย่าง แต่นี่คือกุญแจสำคัญ ตู้เก็บเอกสารนี้สามารถตั้งโปรแกรมใหม่ได้ สมมุติว่าคุณนั้นเหนื่อยหน่ายกับการเป็นคนเหนียมอาย และอยากจะปลดปล่อยบียอนเซ่ภายในตัวของคุณให้ออกมาโลดแล่น แทนที่จะพึมพำอยู่ในลำคอว่า ฉันขี้อาย ให้คุณสร้างคำพูดที่เป็นดั่งมนตราใหม่ว่า ฉันมั่นใจและชอบแสดงออก แต่แค่พูดออกไปเปล่าๆย่อมไม่เกิดผล คุณต้องเสริมมันด้วยกระแสไฟฟ้าทางอารมณ์ จำสิ่งที่เราพูดคุยกันก่อนหน้านี้ได้ไหม จักรวาลใช้ภาษาอะไรในการพูดคุย ถ้าแบบนั้นลองนึกภาพตัวเองอยู่บนเวทีกำลังโยกไมโครโฟน รู้สึกถึงการเปล่งประกายอย่างมั่นใจที่แผ่ออกมาจากภายใน ในขณะที่เอ่ยมนตรานั้นซ้ำๆ เสริมเข้าไปด้วยความรู้สึกที่แท้จริง สิ่งมหัศจรรย์จะบังเกิดขึ้น มันเหมือนกับการส่งสัญญาณไปถึงจักรวาลว่า เฮ้ ดูนี่สิ นี่คือฉันคนใหม่ แล้วจิตใต้สำนึกของคุณก็สังเกตเห็นสัญญาณที่ส่งออกมาอย่างต่อเนื่อง มันจึงเริ่มจัดเรียงแฟ้มในตู้เอกสารเสียใหม่ มันจะดันแฟ้มขี้อายที่เต็มไปด้วยฝุ่นออกไปไว้ด้านหลัง และดึงเอาแฟ้มความมั่นใจอันใหม่เอี่ยมมาไว้ตรงหน้า การเปลี่ยนแปลงใหม่นี้ค่อยๆปรากฏให้เห็นในโลกความเป็นจริง ในขณะที่คุณรู้สึกมั่นใจมากขึ้นอย่างแท้จริง พฤติกรรม คำพูด และแม้แต่ท่าทางของคุณก็จะสะท้อนถึงการเปลี่ยนแปลงนี้อย่างเป็นธรรมชาติ คุณอาจจะค้นพบตัวเอง พูดคุยสนทนาได้อย่างง่ายดาย สามารถทดลองสิ่งใหม่ๆได้โดยที่ไม่ต้องกลัว และเดินไปด้วยท่วงท่าราวกับร็อกสตาร์ แต่เดี๋ยวก่อนมันยังมีอีก การทำซ้ำๆ ไม่ใช่แค่การใช้คำพูดย้ำจิตเท่านั้น แต่มันยังเกี่ยวกับการกำหนดประสบการณ์ของคุณอย่างกระตือรือร้น จำเรื่องของกฎแรงดึงดูดได้ไหม โดยพื้นฐานแล้วมันบอกว่าสิ่งที่คุณจดจ่อคุณจะดึงดูด แล้วรู้อะไรไหม การทำซ้ำจะช่วยคุณมีความจดจ่อด้วยความเข้มข้นระดับแสงเลเซอร์ ด้วยการใส่ความคิดเชิงบวกและประสบการณ์ซ้ำๆในใจของคุณ คุณกำลังส่งข้อความที่ชัดเจนถึงจักรวาลว่าโปรดส่งแบบนี้มาให้มากๆอีกสักหน่อย คุณอาจคิดว่ามันเปรียบเสมือนการฝึกลูกสุนัข เมื่อคุณให้รางวัลแห่งความประพฤติดีด้วยขนมและคำชม ลูกสุนัขก็จะเรียนรู้ที่จะทำซ้ำๆ ในทำนองเดียวกัน เมื่อคุณเสริมสร้างประสบการณ์เชิงบวก ผ่านการทำซ้ำๆ จักรวาลจะตอบแทนคุณด้วยการนำสิ่งดีๆนั้นเข้ามาให้คุณมากยิ่งขึ้น มันไม่ใช่เวทมนต์ แต่มันเป็นเพียงพลังแห่งการจดจ่อ ประกอบกับศักยภาพอันไร้ที่สิ้นสุดของจักรวาล เอาล่ะ อย่าคาดหวังความสำเร็จแบบชั่วข้ามคืน สิ่งนี้ต้องอาศัยการฝึกฝนและความอดทน จะมีช่วงเวลาแห่งความลังเลสงสัย เช่นเดียวกับอาจมีบางวันที่ลูกสุนัขของคุณกลับเลือกแทะรองเท้าที่คุณชื่นชอบและโปรดปราน แต่สิ่งสำคัญคือความภาคเพียรเพื่อส่งความรู้สึกเชิงบวกเหล่านั้นต่อไป แม้ว่านักวิจารณ์ภายในจะพยายามเข้ามาแย่งชิงไมโครโฟนของคุณ ดังนั้น ขจัดบุคลิกของคนเหนียมอายออกไปซะ และโอบกอดความเป็นร็อกสตาร์ในตัวคุณ ด้วยพลังแห่งการทำซ้ำ คุณสามารถเขียนความเชื่อที่จำกัดของคุณใหม่ได้ ก่อร่างความเป็นจริงใหม่ให้แก่คุณ และยังมีจักรวาลที่พร้อมจะร้องเพลงคลอไปกับเรื่องราวความสำเร็จของคุณอีกด้วย ขอบคุณทุกท่านมากๆนะครับ ทุกการกดไลค์ ทุกคอมเมนต์ ทุกการกด Subscribe การเป็นสมาชิก หรือว่าการโดเนทเข้ามาโดยตรง ล้วนเป็นกำลังใจให้ผมสามารถทำคลิปได้อย่างทุกวันนี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านมากๆนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปถัดไป สวัสดีครับ